สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็เด็กๆนักเรียนที่น่ารักทุกคนเลยค่ะ วันนี้นะคะพบกับครูปอนด์อีกแล้วนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้ครูปอนด์นะคะ จะพาเด็กๆเรียนรู้สมุดขาว เราไปเตรียมสมุดขาวของเราไว้รอเลยค่ะ วันนี้ครูปอนด์นะคะ จะพาเด็กๆเรียนรู้จำนวนตัวเลข 10 นั่นเอง แต่ก่อนอื่นเลย เรามาทบทวนการนับจำนวนเลข 10 พร้อมกันเลยค่ะ เด็กๆ คะ นับพร้อมคุณครูเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เก่งมากเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เมื่อเราฝึกการนับจำนวนตัวเลขไปแล้ว เรามาดูวิธีการเขียนตัวเลขกันเลยนะคะ เด็กๆ เปิดสมุดขาวของเราไปหน้าเลข 10 ได้เลย เลข 10 นะคะ ครูปอนด์จะปั๊มวันที่ให้ ก็คือวันที่ 20 เมษายน พุทธศักราช 2565 นั่นเองค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะไปเขียนแบบฝึกหัดของตัวเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างของคุณครูกันก่อนเลยค่ะ
เวลาเขียนเลข 10 นะคะ เลข 10 ก็คือมีเลข 1 กับเลข 0 เวลาเขียนเราต้องเขียนเลข 1 ก่อนใช่ไหมคะ เขียนเลข 1 ก่อน แล้วก็เติมเลข 0 ลงไป เราเขียนออกนอกเส้นได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เขียนให้สวยๆ เหมือนของครูปอนด์เลยค่ะเด็กๆ ดูตัวอย่างของครูก่อนนะคะ เห็นไหมเอ่ย ครูปอนด์ไม่ออกนอกเส้นเลย แบบนี้ได้กี่ดาวคะ คนไหนอยากได้ดาวเยอะๆ ก็ต้องเขียนให้สวยนะคะ ครูปอนด์เขียนให้ดูเสร็จแล้ว
เสร็จกันหรือยังเอ่ย เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลย เมื่อเด็กๆเสร็จแล้วเด็กๆปิดสมุดขาวเก็บดินสอยางลบให้เรียบร้อยนะคะ แล้วพบกับครูปอนด์ใหม่ในคลิปหน้าค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้ครูปอนด์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย